พี่เอกสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับผม
พี่เอกกำลังทำอะไรอยู่คะตอนนี้
ก็ ที่นี่คือชั้น 7 นะครับของที่ทำงานของพวกเราตั้งใจว่าจะเอาชั้นนี้เป็นลานกิจกรรมที่เห็นอยู่ก็เป็นโถงกว้างนะครับสามารถเอามาจัดงาน ยกตัวอย่างงานแสดงศิลปะงานเสวนาวิชาการการเลี้ยงสังสรรค์สมาชิกนะครับของทั้งพรรคก้าวไกลแล้วก็คณะก้าวหน้าได้นะครับห้องตรงนู้นก็จะเป็นห้องสตูดิโอไว้ใช้ในการสัมภาษณ์ไว้ใช้ในการอัดรายการถ้าใครที่เป็นสมาชิกพรรคก้าวไกลใครที่เป็นแฟนๆของพวกเราคณะก้าวหน้านะครับถ้ามีกิจกรรมอะไรก็มาพบมาเจอกันได้ที่ชั้นนี้นะครับ
พี่เอกมี skill งานช่างที่ถนัดไหมคะ
งานช่างที่ถนัดก็คงไม่มีเป็นการเฉพาะนะครับแต่ว่าโดยส่วนตัวแล้วเนี่ยชอบงานเทคโนโลยีนะครับอย่างเช่นงานกลึงสายกัดเจาะที่ต้องใช้ CNC ที่ต้องใช้เครื่องจักรขนาดใหญ่ นะครับมากัดโลหะให้เป็นรูปแบบที่ต้องการนะครับ
แล้วพี่เอกชอบทำงานที่ออกแรงมากกว่าหรือนั่งใช้ความคิดมากกว่าคะ
จริงๆผมว่าผมทำได้ทั้งสองอย่างนะ แต่ว่าถ้าชอบก็น่าจะต้องใช้ทักษะในการบริหาร
มีอะไรที่ทำให้พี่เอกรู้สึกดีบ้างคะ
กาแฟครับกาแฟดื่มกาแฟนะฮะถ้าได้ดื่มกาแฟ ขณะที่นั่งทำงานอยู่ดื่มกาแฟตอนเช้านะครับก็จะ ทำให้การทำงานมีประสิทธิภาพมากขึ้น
สิ่งที่น่ากลัวสำหรับพี่คืออะไรคะ
แมงสาบ
มีหนังหรือซีรีส์ที่อยากแนะนำให้คนดูไหมคะ
Blood Diamond นะครับเรื่อง Blood Diamond เนี่ยก็เป็น เรื่องที่ดูแลชอบมากนะครับเกี่ยวกับการ วงการค้าเพชรนะครับที่ต้องแลกมาด้วย การเสียสละของชีวิตแล้วก็ของคนในท้องถิ่นนอกจากนั้นก็มีซีรีส์ที่ชอบผมพูดหลายครั้งแล้วนะฮะจริงๆก็ชอบ Game of Thrones เนาะ
ทำไมพี่เอกถึงมีปากกาสามสีตลอดเวลาเลยคะ
คือเนื่องจากว่าเวลาทำงานเรา เป็นคนชอบจดบันทึกนะครับการจดบันทึกก็จะเป็นรูปแบบในการเขียนภาพแผนผังภาพกราฟิกนะครับที่ทำให้เราสามารถมองเห็นได้ง่ายเข้าใจได้ง่าย visualize มันได้ง่ายขีดเส้นไฮไลท์เขียนแผนผังด้วยสีต่างกันโยงเส้นความสัมพันธ์ระหว่างกลุ่มก้อนความคิดต่างๆนะครับได้ชัดเจนมากขึ้น
แล้วถ้าต้องเปลี่ยนประเทศไทยหนึ่งอย่างอยากจะเปลี่ยนอะไรคะ
เอาเฉพาะหน้าเร่งด่วนก่อน ก็คงต้องเป็นเรื่องรัฐธรรมนูญปีพ.ศ. 2560
ของขวัญสุดเซอร์ไพรส์ที่เคยได้รับค่ะ
ผมยกตัวอย่างงานวิ่งที่ผมไปวิ่งที่เชียงใหม่มาล่าสุดนะครับผมวิ่งไปผ่านหมู่บ้านปากากยอหมู่บ้านหนึ่งแล้วก็วิ่งไปถึงตอนกลางคืน ก็ไปพบชาวบ้านกลุ่มหนึ่งนั่งผิงไฟอยู่ พอเขาไปถึงก็บอกธนาธรมาแล้ว แล้วก็ถ้าไปดูข้างหลังฉากเนี่ยก็จะมีป้ายผ้าอันนึงแล้วเขียนว่าธนาธรสู้ๆซึ่งเราก็ไม่ได้บอกว่าเขาไปเราไปวิ่งซึ่งเส้นทางวิ่งมันผ่านหมู่บ้านก็พอดีเขารอมาตั้งแต่บ่ายรอให้เราวิ่งไปถึงเพื่อจะ ส่งกำลังใจให้กับเรารู้สึกว่ามันเป็นของขวัญสำหรับชีวิตอ่ะมันเป็นกำลังใจที่ดีมากนะฮะ
ให้พี่เอกเลือกนะคะร้องเพลงหรือเล่นละคร
ผมว่าผมน่าจะถนัดร้องเพลงมากกว่านะครับ
ถ้าตอนนี้ไม่ได้เข้ามาทำงานการเมืองคิดว่าจะทำอะไรอยู่คะ
ก็คงเป็นนักธุรกิจ ก็คงยังทำธุรกิจอยู่
ถ้ามีวันหยุดหรือเทศกาลเพิ่มได้1วันพี่เอกอยากให้เป็นวันอะไรคะ
24 มิถุนา
ภาพรวมปีนี้เป็นยังไงคะ
ก็สนุกกับการทำงานนะครับแล้วก็ได้พบปะกับผู้คนมากมายเป็นปีหนึ่งที่ รู้สึกมีรางวัลกับชีวิตมากมาย
โปรเจกต์ที่ชอบที่สุดในปีนี้
โปรเจกต์ที่ชอบที่สุดในปีนี้การทำงานการเมืองท้องถิ่นฮะ
คิดว่าปี 65 การเมืองจะเป็นยังไงคะ
ผมว่าการเมืองระดับชาติก็น่าจะมีความเข้มข้นนะครับใกล้เลือกตั้งเข้ามาแล้วก็เงื่อนไข ของสังคมที่มีการเรียกร้องในข้อเรียกร้องที่ไม่เคยมีมาก่อนนะฮะก็น่าจะทำให้เรื่องของสถาบันการเมืองเรื่องของ คำถามที่สำคัญของยุคสมัยมากขึ้นนะฮะ
แล้วช่วงหยุดปีใหม่พี่เอกจะทำอะไรคะ
ช่วงหยุดปีใหม่ก็คงใช้เวลาอยู่กับครอบครัวครับ
เป้าหมายในปีหน้าที่ตัวเองอยากทำให้ได้ค่ะ
ทำงานการเมืองท้องถิ่นที่เรารับผิดชอบอยู่ให้ดีนะครับทำให้ประชาชนมีชีวิตความเป็นอยู่ที่ดีขึ้น
เป้าหมายของคณะก้าวหน้าในปีหน้าจะเป็นยังไงคะ
ทำงานการเมืองท้องถิ่นให้ดีทั้งในระดับเทศบาลทั้งในระดับอบต.ที่ประชาชนให้ความไว้วางใจกับพวกเราให้พวกเราเข้าไปบริหารทำให้ดีที่สุดอย่าทำให้คนที่ลงคะแนนให้พวกเราผิดหวัง นะครับข้อที่2ก็คงเป็นเรื่องของการรณรงค์เรื่องการปฏิรูประบบราชการนะครับเอาอำนาจและงบประมาณจัดสรรอย่างเป็นธรรมระหว่างส่วนกลางกับท้องถิ่นข้อที่3ก็คงเป็นการรณรงค์ประเด็นทางการเมืองอย่างต่อเนื่องไม่ว่าจะเป็นประเด็นเรื่องการแก้ไขรัฐธรรมนูญไม่ว่าจะเป็นประเด็นเรื่องการยุติการสืบทอดอำนาจที่มาจากการทำรัฐประหาร 2557 ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการปฏิรูปสถาบันพระมหากษัตริย์แล้วก็ประการสุดท้ายก็เลือกตั้ง นายกพัทยา
อยากให้พี่เอกอวยพรปีใหม่ถึงผู้ที่ชมคลิปนี้อยู่หน่อยค่ะ
ปี 2564 นะครับก็คงเป็นปีที่พวกเราลำบากกันมามากนะครับทั้งจากปัญหาเศรษฐกิจที่มาจากการแพร่ระบาดของโควิดก็ดีนะครับทั้งจากปัญหาของ โควิดเองก็ดีนะครับทำให้หลายคนนะครับ อยู่ในภาวะที่ลำบากทางเศรษฐกิจนะครับหลายคนก็เป็นหนี้เป็นสินเพิ่มมากขึ้นหลายคนที่เป็นเจ้าของกิจการขนาดกลางขนาดเล็กนะครับอาจจะสู้สภาพเศรษฐกิจไม่ไหวมีสภาพคล่องไม่มากเพียงพออาจจะต้องปิดกิจการลงนะครับหลายคนนะฮะก็ ก็มีภาระนะครับผ่อนบ้านผ่อนรถนะครับที่จะต้องดิ้นรนกัน ผมเข้าใจ ทุกคนมากเพราะว่าในปีที่ผ่านมาก็มีโอกาสได้ไปพบกับผู้ประสบปัญหาเยอะมากนะฮะแล้วก็รู้สึกเจ็บปวดแทนทุกคนให้กำลังใจทุกคนนะครับในการก้าวเดินต่อไป นะครับในการที่จะมีชีวิตอยู่อย่างมีความหวัง ส่วนในปี 2565 นะครับก็หวังว่าภาวะเศรษฐกิจจะดีขึ้นการควบคุมการแพร่ระบาดของโคโรนาไวรัสจะเป็นไปอย่างมีประสิทธิภาพมากขึ้นทำให้ผู้คนกลับมาใช้ชีวิตได้อย่างปกติทำมาค้าขายได้อย่างปกติมีนักท่องเที่ยวกลับเข้ามาในประเทศนะครับแล้วทำให้ประเทศนะครับมีสภาพคล่องนะครับมีความเจริญก้าวหน้ามากขึ้นก็หวังว่าปีหน้าน่าจะเป็นปีที่ดีกว่านี้ ให้กำลังใจทุกคน โอเคครับเดี๋ยวผมขอตัวไปประชุมก่อนครับขอบคุณครับ